ไป ลัดกันขึ้นมาย่างมาโลดอันนี้พากันนี่
น้ำตื้นๆครับน้ำมันแห้ง โอ้ อันนี้ก็มีกันละมันซ้ำหนองกัน ถ้าแค่อย่างอยู่โดนๆนี่ออก ใส่ขี้อยู่เตะ
รถติดอยู่ ย่างมาเถียงมาย่างมาคู่กันไปรถ นี่มันบ่ถือเลย
ถึงที่ละโตสองโต
ข้ามปูนยัง
อ๋อ
มีคนมีมองบ่ที่ปากปูน
มีอยู่ยังไม่ทันเบิดซ้ำ มาใหม่อีก ตัวฟังนี่กลับไปแล้วฟัง โอ้ ยกยกยก เนี่ยออบยก เออปุ่นปุ่นปุ่นวันนี้ใหญ่ก็มีปุ่นเอา เออเออ เอาเข้าเอาเข้า ปุ่นปุ่นปุ่น โอ้ยตีมเล็บปุ่นป่า ยุบยุบยับ ปุ่นตึงฟัง ตึงโคกเพราะนั้น เออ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  เออ น้ำแห้งเหลือเท่านี้เนาะ
เข้ามาหา
โอ้โอ้ โอ้โห ตายสองปากเลยมัน โอ้ไปแล้วไปเร็วอบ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  อบตายยี่ว่าไข่แตกเรื่องนี้ออม ได้ให้เนี่ย เอาเอายก ยกนี่ออบยก เอบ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  เอบ เอบ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาเข้าไปเนี่ย นอนหลับบ่เจ้า <laughs> โอ้โอ้โอ้ ปากปุ่นกระทือคัก แล้วน้ำมันตื้น เอายกไปเนี่ย ยกเขา เอิบ เอิบโอ้ปนิน
มันอยู่น้ำเขียวนี่แหละจุ จุ ปลานิ้นมันอยู่น้ำเขียวนี่แหละ
โอ้ ปุ่นสองปากเลยเออ เออ เออ เอายก เอิบ เอิบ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 
จุเอ้ย
เอิบ
ก็ได้
เอายกนี่ออกยกเออ จักอีตักตัวไหนก้อนนี่ออกไปหลายตัวโพด <laughs>
อยากดูดี
แยกตักมาถึก ลม เออ พูดพูดตัวนี้นี่อ๊อฟหมุนใต้ยอแต่ ยกเลยเอ้ย อึ๊บ
หมุนไต่เนาะ พวกนั้นพวกนั้นละ
เอ๊บ พูดพูด ถึงทั้งไตย้อทั้งถึงย้อ
ทั้งไต่ทั้งเถิง
น้ำตื้นเนาะ เอิบ เอิบเอิบเอิบ เอิบ เอิบ อุ้ย ไข่แตกแท้ นี่ออกป่ะ
เอาออกมาหลักก็เนาะเนี่ยออกมา
เอิบเอิบเอิบ
อาศัยจังหวะเขาเขาคล้องเอา ก็มันบอลไงมันต้องเป็นป่าไง
อัดโศก
ตัวบอลเอ็ดตัวบอลตัวเขาก็รอบ งอยงอย
เออห้อยงัวห้อยควายนี่ละ
ป่าไม่ดีเลย
เออสารมน เฮิบเฮิบนั่นนั่น ได้ทุกบาทมาพาดจากเทีย นี่ออบดูผุนนะ เฮ้ย <laughs> อยู่ไปเอิบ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 
เอาตุงปลาทับตุงเจ้าของอีกบ่ที่หนึ่ง ทับน้อเจ้าของ ไม่เคยเหนื่อยอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
เจ้าเหนื่อยสิ
เอิบ เอิบ วางไปกระทึกเนาะ กันป่าไหล เอิบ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  คุณปลาเต้นโคก <laughs> คุณ เต้นคามย่อเต้นคามไอ โกฟุตบอล อึบ
มันแรงไปต่ำไปแล้วมันเต้นเป็นฟังยังตัว
นั่นนั่นนั่น ไปยัง ตัวใหญ่แท้
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนดิ นักต่างลางอ่างลางเลย
แต่ปลานิ้นไป อุ๊บอุ๊บอุ๊บ อุ๊บ
เดี๋ยวไปทั้งท้องเจ้าเนี่ยเอารอด เสียนใส่นั่น กระมัง
กระมัง กระมังใหญ่
อ๋อหนักหนักขึ้นเด้อบัด หมอจำมันหนักได้บัดนี้ เราก็หนักคักแท้บัดนี้เนี่ย นักเอิ้นอย่างยังบ่มากัน มันมาแล้วก็จะกลับขึ้นไปหยังยายจอมก็ได้
ถือทุกปลาครับถือที่ละฝูงที่ละมูเลย ถึงที่ซูม จอได้ดี ได้หลายเหลือเสื้อละมือนี่เส้นยอ เพิ่นป่า ปุ่นปุ่น ปุ่นปุ่น
ติงเอ้ยติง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 มะลิงติงติง
ปุ่นนี่อ้อปะ
เออบ่หน่อยแต่เออ
ปุ่นอ่ะ อบอบอบ อบ มานี่หน่อยย่างมา อย่าบ่เลิกดอก
โอ้ยทำขาคู่อ่ะน้อย
ย่างมาย่างมา
ขาคู่ปุ๊กปิ๊กปิ๊กเลย
เอบนั่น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 กะละมังกะละมังใหญ่ นี่หน่อย อึบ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  โอ้เอาเขาโอ้ โอ้บังปากนี่ปากนี่ครับปุ่นปุ่น
ลืมไปลุงทองเลย
ปุ่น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  ปุ่นปุ่น
ลืมไปว่าเขาไม่ให้เว้าดัง
ปุ่นปุ่นปุ่น
โอ้ยจังแมนบ่มีบุญเนาะเจ็บเกิดเอ้ยมาฮอดเรากับบ่นึกถึงนี่โอ้
น้ำมันแห้งบ่ที่เหมาะ
ปึ๊บปึ๊บ
เอาคนเดียวครับ
ปึ๊บปึ๊บ
ตั้งหัวถือฝาขึ้นไฟไปแล้ว
มาช่องปูนเนี่ย นะ
โอ้พี่มุ้งเครื่องเหรอ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แค่เดียวอ่ะ
พื้นป่านี่แหละปึ๊บนี่ออกอ่ะเออเออเออ
โอ้ ออกไปโอ้ นั่นก็จักพี่ย่างกับทั้งใดอีก
ย่างอย่างเดียวจ้ะ นี่ไงดีขึ้นก็ข้างเนาะ
พายถุงหนักๆพายง่ายทางเขาเป็น <laughs> เรียกว่าหนักเป็นนาทีท้อง ปึ๊บ ปึ๊บ
ฝาม้วน ข้างใต้ห้องมันบ่มีเป็นหยังก็ ฝาม้วนข้างใต้ห้อง
เอา
อะไรนี่ละคันมืออื่นคันเข้ามา
เอานี่รถ
เอานี่มองเนียละโลดอ่ะ ต้องไปใส่หรอก ปึ๊บเอ๊บ จากหัวด้วยว่าไงรีบยีบมามืออื่น
มันพระเด็ก
มันผ้า
พระได้เอง
ขาดหวังจ้ะหนู ขาดหวังจ้ะ
อ่า
ตะเพียนใหญ่อ่ะ
เขียนหนึ่งสนาม
เพียนเพียนเพียนใหญ่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ติดแผงไต้ด้วยนะ นี่ออบ ตะเพียนเด้ เอ๊บเอ๊บเอ๊บนี่ออบเอ๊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 บ
โอ้ หมานแค่เนาะ
กลุ่มคากหมานคักง้อไหม
สมใจแค่เนาะมือเนี่ย
อยู่ในในกลางอย่างนี้ว่า
เอ๊บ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 
เออ บ่ได้ทวงแต่ว่าสมใจ
เออ สมแน่
สมใจเฮายกเนาะ
สมใจแล้ว
อยากแม่แหน่บ่รับอาสาเลี้ยงลูกให้ฉัน
ยังไรว่างได้ล่ะ
ฮะ
ยังไรว่างได้ อึ๊บอึ๊บ โอ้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 
ไปยกเนาะ
เป็นหงแค่น่ะ
ครับตื่นตื่นน้ำน้อยเดียวครับปลามะขอนอยู่นี่เบิด
มาเบิ่งเห็นโอ้ผู้ใดบ่เคยเห็นมาเบิ่ง
กลับมานี่ให้ไปพุ่น
ไปพุ่น ขันน้ำมันตื้น
ตั้งยอบ่ได้แต่
เออ
เอาจน
เอาไปเดี๋ยวไปรู้
เชียนยอลาไปแล้วเบิดแห้ง ปลาสู่ปลาบ่ไหวมือนี่ วานนี้ว่าคักมือนี่คักกว่าวานนี้อีก อ่ะปลานิลน่ะ นี่น่าจะปลานิลละ
เนี่ย
ปลานิล ขาวกระลายตัว
เป็นเป็นเอ้ยหรือนี่ เหตุผลคนดี
แล้วตอนมันยายออกอ่ะ อ้วกออกอ้วกออกเลย
หลายบ่ฮู้นี้กันซ้อม เขาบ่ติด
ปึ๊บพก
กดหลังเข้าไปคนเล็กน้อยแล้วก็
ปึ๊บนั่นตัวใหญ่ นั่น เห็นใหญ่
ลากไปอยู่
ปึ๊บ เขาบอก <laughs> ยังไม่เข้าแล้วไล่ป่าเลย
มันอันย้อนมันปะเก่งงน
เล่นกลับเลย
ตัวนี้
ฮึบฮึบฮึบ
ทั้งพูดน้ำยันตื้นเลยแต่
โอ้โจ้
บอกคอใหญ่เร็ว
ปลานินปลานิน
บอบอคอใหญ่คุณน่ะ
คอเตะ
เออ
โอ้แต่ปลานิน
ถ้านุ่งบอกตัวนี้ก็ตัวนั้นก็เลยตัวนี้ไงกูก็ได้
ข้อข้อ ตัวแดงจ้อยเลยด้วย ห้อนลาย
อืม
หม้อปลาร้าหม้อปลาร้าดิ
ไม่ได้ทาครีมกันแดด
ยามาน้ำยาอหย่าง
เอา
ฮึบฮึบ เพียน
กะละมัง
กำมัง
ไปเจอ ยัง
ยกยอปักซองแต่ไม่รู้ปลาแต่ ตั้งยกยอไม่ไหมหรอวะ นี่ก็ยังไม่รู้คือกันเนาะเขาเอาไปนึกว่าจะเพี้ยนกันแล้ว
งูใหญ่ๆมันก็คือเนาะลังเนาะ
คืนแล้วเนาะ
อืม
เงียกบอกแล้ว
คุณน่ะต้องตุ้มมันฝาตัว ฝาเอา ต้นตะเขาไปแล้วก็เบิ่งฝาเจ้าของ
ไปยีรีมามืออื่นยีมาอีกโอ้แต่เพี้ยนแท้บ่ปะเนี่ย
มา ตะเพียนแท้
เพี้ยนแท้ตัวนี้เนาะ
บอกว่าพลาด งาน
น้ำย้อไปเลยแล้ว อาบน้ำมันมีแล้ว
ข้ามได้เยอะบ่เลิกดอก ฮึบฮึบฮึบ ปึ๊บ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  มังไงแต่
มันใหญ่ประมาณ
ดินแห้งๆแล้วปากกะมัง ฮึบ ได้ปลาหลายๆครับมื้อนี้ จนลืมเวลาเพิ่นน้ำปลา ที่จะพูดได้หลายๆหมานทุกคนเสียนยองมื้อนี้ หลายๆครับ
ป้าก็จะลองนะจริงฮะ
หมอบ่ได้เฮ็ดปลาหมอเลยมาบ่ได้
ปลาไป
อืม ปลาก็ได้หลายทุกคน ท้องโอ้ <laughs> ผมว่าเจ้ายกถุงปลากับพุงเจ้าผมว่าพอๆกันเลย <laughs> เดี๋ยวเห็นพุงเจ้าเลยพอเจ้าเห็นถุงปลา <laughs> โอ้ปลาได้หลายทุกคนครับ
อืม
นี่ได้รอบทอรอบใบแล้วนะจุรอบไปรอบที่ก้อนกินข้าวนะ
น่ะจูได้รอบใบอ่ะ
โอ้
เบิ่งเอา
ครับนี่แหละ ที่ก้อนกินข้าวนะ
ป่ามันมันปีแล้วมันมันมันตอนที่ตอนครับ
โอ้นี่หน่อย เออเออ
นี่หน่อย
เห็นไหมก็ได้
ได้หลายทุกคนนี่หน่อยคุ้มเกินคุ้ม
นี่นะ
ธรรมดาก็ได้พอมู
นี่รอบบ่ายครับ ยกยอรอบบ่าย
ที่น้ำท่วมก็ได้พอมูเรา
น้ำฝนบ่ได้ข้อมูลมันบ่ถึง
สายโจ้มันเป็นตะไคร่แล้วมันงาม ของพวกเขามันเป็นเกล็ดเป็นอันนี้
มันซ้ำกว่ากัน
อืม
น้ำบกขัง
อีพออีเมกู
ปานสะอาด
ร้อยร้อยมาทางไหนเนี่ยเอาไปบ่ไหวอ่ะ
อันเจ้า เจ้านั่นดู
เอ้ยเดี๋ยวผมยกไปวางพุ่นไหซอย เอาย้อเจ้าเอาย้อวางไว้เดี๋ยวผมจะย้อไปส่งฟังนั่นแล้วพวกเจ้าให้กลับมาเอา
เอามาหาเขาทั้งนี้
เอา เจ้าแต่ป่าไปกันเดี๋ยวผมย้อไปให้ที่สองพวกเจ้าแบกป่าไปรถ
เออเดี๋ยวอ้าไปได้เยอะ
เจ้าเอาไปสามอันได้บ่
ได้ได้ได้เอาย้อทิมไว้เจ้าป่าไป
แดกตุ้มนั่นแดกตุ้มนั่น
จื้อบ่ปะเนี่ยเอากลับได้บ่
ได้บ่บาดนี้ชื่อบ่
<laughs> จื้อบ่หกยาวหลายๆ
ชื่อบ่ว่าติ
ปลาที่ได้หลายๆนี่บ่ได้เอาไปใช้นะครับเฮ็ดปลาร้าส่วนมากเฮ็ดปลาร้าปลาบ่ได้ทิ่มคนว่าอะไรปลาหลายๆเอาไปหลายโพดเหลือกินมันบ่แม่นนะครับ
ยกขึ้นบ้าใส่นะ
เฮ็ดปลาร้า
ยกขึ้นบ้าใส่นะ
จังบ่อย
มีปลาก็ได้หลายครับ
ได้หลายหลายคน
ล้นล้นถังครับว่ามีถังใส่ ถังเตรียมมาล้นเบิดเลย เห็นหลายๆสิบ่แม่นว่าเฮ็ดไปเล่นนะครับนี่ปลาเฮ็ดปลาร้าปลาร้าเนี่ยย่างเนี่ยบ่มีเหลือกินแต่ละปีกินหลายครับปลาร้าคืออาหารหลักครับ
เวลาแล้วเจ้าว่า
เฮ็ดปลาร้านี่ บ่กุ้มปีแล้วครับนี่ก็ได้บ่พอ ต้องหาเพิ่มช่วงน้ำมากน้ำลาก็ต้องหาเพิ่มอีกครับสำหรับปลาร้านี่บ่มีทางพอเป็น
เอ๊ะ
กินบ่พอกัน
ก็ไม่อ้วน
เอา มื้อนี้ก็หมานทุกคนได้หลายๆ ได้หลายจนล้นถัง คลิปหน้าที่ไปยกตรงไหนเดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหมครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เซียนยอกันลาแล้วล่ะ มื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ